ทุนการศึกษาที่บริษัท Standard Tour จัดขึ้นนั้นน่ะ ก็คือ เราอยากจะส่งเสริม การศึกษาให้กับลูกๆของ สมาชิกครอบครัวใหญ่ของ Standard Tour เนื่องด้วยเราก็ทราบกันอยู่นั้นนะการศึกษามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะประเทศชาติเราหรือแต่ละครอบครัวนั้นน่ะ ก็ให้ความสำคัญเรื่องการศึกษา ไม่ในฐานะที่เราเป็น บริษัทหนึ่งเนี่ยนะฮะ แล้วก็ เรา ก็ให้ความสำคัญเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ที่เราทำนี้หนึ่งก็คือ อยากจะให้เด็กๆเนี่ยตั้งใจเรียน สองก็อยากจะให้เด็กๆเนี่ยมีความผูกพัน กับบริษัทนะฮะสามก็คือ อาจจะได้ช่วยเหลือ บรรเทาค่าใช้จ่ายเล็กน้อยแก่ ครอบครัวนั้นๆนะฮะเงินถึงไม่มากก็จริงแต่ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นแรงบันดาล ใจให้กับ น้องๆทุกๆคนเป็นแบบอย่างที่ดีนะฮะน้องๆบางคนเนี่ยปีนี้อาจจะไม่ได้ใช่ไหมเห็นว่ามีโอกาสอย่างนี้เนี่ยอาจจะตั้งใจเรียนมากขึ้นนะฮะ อย่างนี้อันนี้คือวัตถุประสงค์ที่เราทำฮะ ปีนี้ก็เป็นครั้งที่3ที่เราจัดขึ้นนะฮะแต่ยังอยู่ในระหว่างที่